ชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระอังคารโคจรเข้ามาอยู่ในมุมที่ 8 ต่อดวงชะตา นะครับเล็งไปที่ดาวพระเสาร์เป็นคู่ศัตรู ช่วงนี้ให้ระวังอุบัติเหตุให้มากนะระวังการปะทะระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องให้อึดอัดมีเรื่องให้อึดอัดคับใจมีเรื่องให้เหนื่อยเป็นพิเศษนะครับมีเรื่องให้เหนื่อยใจอะนะครับเกิดขึ้นได้บ้าง ระวังญาติพี่น้องเจ็บป่วยคนในครอบครัวเจ็บป่วยหรือมีเรื่องจุกจิกกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวหรือคนสนิทใกล้ญาตินะครับบางท่านจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับร้านเกี่ยวกับสำนักงานนะครับจะแปลว่าคุณจะมีการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านปรับปรุงที่อยู่อาศัยปรับปรุงรถนะครับย้ายที่อยู่ก็ได้นะครับหรือจะมีเรื่องมีญาติพี่น้องต่างจังหวัดนะครับ นะก็ติดต่อเข้ามานะครับทางไกลนะครับแบบคาดไม่ถึงนะเป็นญาติพี่น้องเก่าๆเป็นอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับที่ดาวอังคารเล็งไปที่ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับ ขับรถขับลาก็อย่าประมาทค่อยๆขับนะครับมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับไม่เช่นนั้นเฉี่ยวชนได้ง่ายนะในช่วงจังหวะนี้ อิทธิพลของดาวคู่ศัตรูตรงนี้ค่อนข้างที่จะนะครับเกิดเรื่องอุปัทวะอันตรายกับคุณได้ง่าย พยายามอย่าไปทะเลาะกับใครนะครับจะมีเรื่องให้คนมาทำให้คุณโมโห หรือคุณจะต้องไปโมโหคนอื่นอะไรลักษณะนี้ต้องระวังนะครับนะระวังเหตุแห่งการปะทะทุกรูปแบบจะเกิดขึ้นกับครรลองของดวงชะตา ในแง่ดีเนี่ยนะครับท่านใดรอการโอนหลักทรัพย์โอนบ้านโอนรถโอนหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่ดินเนี่ยมีโอกาส โอนออกไปไม่ฉะนั้นมันจะแปลว่ามีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะมีข้าวของในบ้านพังเสียหายนะครับมันพังมันชำรุดนะครับมีของในบ้านพังแล้วได้ซื้อใหม่กลับมาคืนมาทดแทนหรือมีประตูหน้าต่างมี อุปกรณ์ในบ้านมันพังเสียหายนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาก็แล้วกัน ทีนี้เนี่ยนะครับ ดาวอังคารเนี่ยนะครับยังควงคู่ไปกับดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน จะมีคนมาชวนคุณไปทำงาน จะมีคนมาช่วยเหลือทางการงานจะมีคนมาชักชวนไปทำกิจกรรมบางสิ่งก็เกิดขึ้นได้ นะครับมีข่าวในเรื่องของการงานเข้ามา มีคนมาส่งข่าวเรื่องงานมีคนมาชักชวนในเรื่องของการงานนะครับมีคนมาสนับสนุนนะครับอะไรลักษณะนี้ มันอาจจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับ จะมีคนในครอบครัวนะครับเอาใจมาผูกพันกับงานคุณ มาถามทุกข์ถามสุขเป็นญาติพี่น้องก็ได้มาถามทุกข์ถามสุขหรือคุณจะได้เกิดงานร่วมกับคนในครอบครัว นะครับหรือคุณได้ไปถามทุกข์ถามสุขกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวเกี่ยวกับงานเขานะครับหรือเขาจะมาชวนคุณไปทำงานหรือคุณจะได้ทำงานร่วมกับคนในครอบครัวหรือคุณจะได้ใช้บ้านใช้สำนักงานเนี่ย เป็นที่ทำงาน ใช้ที่บ้านเป็นที่ทำงานอย่างเงี้ยใช้บ้านเป็นที่ทำงานนะครับ หรือมีแนวความคิดอยากจะใช้บ้านเป็นออฟฟิศในการทำอะไรบางอย่างหรือคุณจะได้นอนออฟฟิศหรือใช้ออฟฟิศ เป็นที่อยู่อาศัยอะไรลักษณะนี้นะครับในดวงดาวเนี่ยนะครับบางท่านจะมีการย้ายงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่นั่ง เปลี่ยนที่นั่งทำงานก็ได้เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนหน้าที่ นะครับหรือปรับเปลี่ยนระบบการทำงานบางอย่างเล็กๆน้อยๆหรืองานบางอย่างจ็อบบางอย่างมันเสร็จมันสิ้นสุดมันเปลี่ยนแปลง นะครับระวังการงานผิดพลาดบ้างในช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องเอกสาร นะครับการติดต่อเอกสารเอกสารจะเลื่อนจะเคลื่อนจะพลาด เอกสารจะมีปัญหา จะมีคนมาตำหนิคุณนะครับมีคนมาพูดไม่ดีกับคุณมีคนมาให้ร้ายคุณมีคนมาทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อ มีเหตุการณ์ให้คนมานินทาคุณนะมีเรื่องให้เสื่อมเสียชื่อเกิดขึ้นกับชะตา นะครับ จะแปลว่าระวังความดันนะครับบ้าง ไมเกรนหลอดเลือดนะครับอาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตหรือปากฟันจะมีปัญหา นะครับจะแปลว่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายคุณจะมีเรื่องอึดอัดคับใจจากผู้ใหญ่ผู้ชายแต่มันถ้าแปลซอฟลงเนี่ยมันแปลว่า มีเรื่องจุกจิกจากผู้ใหญ่ผู้ชายหรือมีผู้ใหญ่ผู้ชายเข้ามาขอความช่วยเหลือบางอย่างจากคุณ ในดวงดาวเนี่ยนะครับ การติดต่อทางไกลงานทางไกลงานต่างประเทศงานเกี่ยวพันกับอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวพันกับยวดยานพาหนะทุกประเภทมีความสำเร็จ นะครับงานเกี่ยวพันกับสุขภาพกิจการเกี่ยวพันกับสุขภาพทุกประเภทนะครับจะดีในช่วงนี้ ดาวการงานถึงแม้อยู่จุมุมนี้ยังอยู่เรือนคู่สมพลเนี่ยมีเหมาะเอางานเก่ามาบุกเบิกใหม่นะครับบางท่านเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยติดต่องานทางไกลดีแล้วก็ดาวพฤหัสยังตีโกนเข้ามาหาดาวการงานบางคนได้ผุดโปรเจกต์ใหม่เลยนะ ครับมีผุดโปรเจกต์ใหม่มีไอเดียในการทำงานใหม่ๆเกิดขึ้นกับชะตา นะจะว่าจะมีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้างเกี่ยวกับงานนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยท่านใดที่มีบุตรบริวารในดาวบริวารโคจรเป็นจุดมรณะและดาวมฤตยูอยู่ในเรือนปุตตะวุ่นวายเกี่ยวกับบริวารมีบริวารบางคนตีตัวออกห่างสำหรับท่านใดที่มีบุตรบริวารนะ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงจะเจ็บป่วยมีเรื่องให้เสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงนะครับมีสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยมีลูกเจ็บป่วยมีหลานเจ็บป่วย นะครับเกิดขึ้นกับชะตาก็เกิดขึ้นได้นะครับในอิทธิพลของดวงดาวในช่วงจังหวะนี้ มันจะแปลว่าถ้ามีบุตรหลานอยู่ไกลๆดี มันแปลว่าจะมีลูกน้องต่างถิ่นหรือคนอ่อนกว่าที่เคยรู้จักเก่าๆติดต่อเข้ามา มีบริวารเก่าๆติดต่อเข้ามาจากทางไกล ที่หรือที่ไม่ได้ติดต่อนานๆติดต่อเข้ามานะครับอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยจะได้รับเครื่องรางได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับวัตถุมงคลได้รับของมีค่า ทางจิตใจ มันแปลว่าคุณจะได้เข้าใกล้ศาสนาเข้าใกล้ธรรมะอยู่ดีๆคุณได้ฟังธรรมฟังเทศน์ อยู่ดีๆคุณมีเรื่องให้หวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆความทรงจำเก่าๆได้เจอคนแก่ได้เจอผู้ใหญ่นะครับรวมไปถึงว่าเป็นช่วงห้วงดวงชะตาที่ อยู่ดีๆได้ไปไหว้พระสวดมนต์ได้ไปทำบุญ หรืออยู่ดีเลื่อนเจอพระภิกษุพระเทศนะครับอะไรลักษณะหนึ่งหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับศาสตร์ทางจิต อะไรลักษณะนี้ รวมไปอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีอุดมการณ์ มีอุดมการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับเกิดขึ้นได้ด้วย คือตอนนี้ดาวการงานเนี่ยถูกดาวพระเสาร์เล็งด้วยอาจจะแปลว่างานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นมากขึ้น หรือมีเรื่องเครียดเรื่องงาน มันแปลว่าคุณจะแต่งกับงานก็ได้วิถีชีวิตผูกติดไปกับงาน นะครับเกิดขึ้นได้บ้างนะครับนะระวังทำงานให้ช้าลงระวังการงานผิดพลาดก็แล้วกันแล้วก็ ในช่วงนี้เนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับยังเดินเคลื่อนในจุดที่4เล็งไปในเรือนการงานไปจนถึงเมษาปีหน้า นะครับแสดงว่าหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆนะครับ หรือมันจะแปลว่าจะมีงานลับๆมีงานอยู่เบื้องหลัง มีงานออนไลน์เกิดขึ้นหรือมีงานแปลกใหม่เกิดขึ้นมีความลับมีหน้าที่แปลกใหม่เกิดขึ้น นะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับบางท่านจะได้ย้ายที่อยู่นะอะไรลักษณะนี้ถ้ารอมันจะเป็นลักษณะนั้นนะถ้ารอการย้ายเนี่ยดีนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยจะมีเรื่องจุกจิกอะนะครับเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถแล้วก็ไอ้ดาวการเงินเนี่ยนะครับก็โคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดี นะครับเวลาได้เงินมามันมีส่วนแบ่งนะครับมีการใช้เงินออกไป2ช่องอย่างน้อยนะครับนะแล้วก็แต่ว่า ไอ้ดาวการเงินเนี่ยนะครับก็โยกหลังกับดาว พระเสาร์เป็นคู่มิตรแสดงว่ายังไม่ขาดเงิน นะครับยังไม่ขาดเงินนะครับนะได้มาแต่ว่าต้องมีเหตุการณ์ให้จ่ายถูกหั่นครึ่งถูกแบ่งครึ่งนะครับ นะท่านบางท่านเนี่ยจะมีโอกาสที่มีคือถ้าคุณมีรายได้เกี่ยวกับต่างประเทศธุรกิจออนไลน์ธุรกิจลับๆไม่ถูกต้องมากนักกลับดี นะบางท่านจะมีรายได้เกี่ยวข้องกับ จะมีรายได้ เกี่ยวข้องท่านใดที่มีรายได้เกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถเนี่ยก็จะดีนะครับหรือรอเงินจากบ้านจากรถเนี่ยดี จะแปลว่าในดวงชะตาเนี่ย คือดาวการเงินเนี่ย มันร่วมกับดาววินาศ นะครับ ก็ท่านใดที่แบบว่ามันจะแปลว่าจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคนใกล้ตัวหรือมีการใช้จ่ายเงินไปแบบลับๆมีเงินลับๆมีเงินแปลกๆเข้ามา หรือมีคนมาหนุนหลังทางการเงินเกิดขึ้นได้มีการใช้เงินไปแบบแปลกๆโดยไม่บอกใครให้ล่วงรู้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับ รายจ่ายจะเยอะหน่อยนะเดือนนี้นะครับเพราะดาวศุกร์มาอยู่จุดมรณะแล้วเล็งที่พระเสาร์ด้วยนะครับมีเรื่องทุกข์ใจเกิดขึ้นได้บ้าง ในช่วงที่บอกไปพระอังคารอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ท่านใดอยากจะเข้ากลุ่มลับกลุ่ม VIP นะกลุ่มเลขเด็ดเลขมงคลผมเนี่ยนะครับมีวิเคราะห์ทุกวันนะครับ กลุ่มเพิ่งเปิดใหม่นะครับเข้ามาแล้ว6งวดเรียงติดกัน6งวดเรียงติดกันนะครับนะท่านใดอยากเข้าลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok หรือ worayano3 นะครับมีค่าเข้าสมาชิกกลุ่มนะครับแต่ว่า อันนี้เป็นกลุ่มลับเลขเด็ดนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ย ท่านใดที่เกิดลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับอยากมีเครื่องรางนะครับเสริมดวงชะตาคือดวงคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆเนี่ยดวงแต่ละคนเกิดวันเดือนปีเกิดแตกต่างนะครับวิถีชีวิตก็แตกต่างโบราณในเวลาเขาศึกษาโหราศาสตร์เขาศึกษาจริงจังมากเนี่ยเขาจะรู้ว่าดวงชะตาคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดวงชะตาของเราไม่ได้ เกิดจากตำแหน่งดาวในท้องฟ้าที่มาส่งผลกับชีวิตนะ หลักวิชาโหราศาสตร์เป็นเพียงการอุปมาอุปไมยตำแหน่งดวงดาวที่โคจรในท้องฟ้าแล้วเอามาเปรียบเทียบเคียงกับชีวิตเป็นลักษณะศาสตร์แห่งการอุปมาอุปไมยเบื้องบนเป็นเช่นไรเบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้น นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย โบราณก็รู้ว่าดวงชะตาคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับท่านก็เลยคิดค้นวิธีการเสริมดวงแบบโบราณ นะครับนะมีเครื่องรางหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ายันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่ผนวก สองศาสตร์เข้าด้วยกันนะครับก็คือใช้พุทธศาสตร์กับโหราศาสตร์เอาดวงชะตา วันเดือนปีเกิดของเราคือการโคจรของตำแหน่งดวงดาวในช่วงที่แม่คลอดนั่นแหละ เอามาเขียนล้อมรอบด้วยพุทธศาสตร์ แล้วหาวิธีการลงอักขระแบบพุทธศาสตร์ตามตำราโบราณ นะครับแล้วก็ใช้ตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้านะครับในการเขียน อักขระยันต์ตามตำราโบราณนะครับ นะไม่ได้นั่งวาดอย่างเดียวนะครับการลงอักขระตามโบราณนะครับทำให้ได้เครื่องรางที่มีทิศทางตำแหน่งดวงดาวและได้พุทธศาสตร์นั่นคือพุทธคุณเข้ามาปกปักรักษาชะตาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างนี้มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับผมจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ ผู้หญิงท่านนี้เขาส่งเนี่ยออมทรัพย์ให้ผมดูเนี่ย3 ล้านกว่า นะครับอันนี้ออมทรัพย์นะ3 ล้านกว่า คือเขาบอกว่าเขาได้เงินมา4 ล้าน นะครับเนี่ยเขาบอกบูชายันนวคุณได้รับเงินเสน่หามา4 ล้านถูกหวย3 งวดด้วยขอบพระคุณอาจารย์ที่ชี้ทางวัดสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเนี่ยเขาส่งมาเหลืออยู่3 ล้านเขาใช้นี่ไป1 ล้านเขาบอกทรมานมา3 ปีนะครับเขาเลยเชื่อมากว่าเป็นอานุภาพของยันนวคุณทีนี้แต่ว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างหรือลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับวันนี้สวัสดีครับ